คือที่สามหมื่นกับหนึ่งพันนะครับ โอ้บรรยากาศตรงนี้นี่ น่าจะปล่อยๆลงมาแล้วนะครับแต่ว่าบนเวทีนี่สามหมื่นนะ แดงนี่น้องกิ๊บครับ ดูครับเพชรแพรวพราว สั้นกว่าครับ แดงนี่ได้ช่วงได้ลอยครับ ผมนี่ยาวสลวยเลยครับ น้องกิ๊บซ้ายไม่ไม่ถึงนะครับ อ้าวดูครับขวาไม่โดนครับ ประเภท ไอคิวประเภทสมองมวยครับเพชรแพรวพราวก่อนชกมีอาชีพ สามพันนะครับ มุมน้ำเงินอ้าวแดงครับ มาดีนี่ครับดูครับ นี่ยกสองนะครับสามหมื่นกับหนึ่งพัน เอาบนเวทีว่ากันไปครับเดี๋ยวขออนุญาต หาที่กำบังแป๊บหนึ่ง
ก็ถ้ามีผ้ายางก็มากั้น ไว้ด้วยนะฮะเพราะว่ากลัวไฟช็อตครับ
พี่หมอขยับมาดิ อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวหมดยกที่สองครับ พักเบรกแป๊บนึงครับเอาเคลียร์เคลียร์ครับฝ่ายเทคนิคครับ
พี่น้องขออนุญาตเคลียร์แป๊บหนึ่งนะครับ มวยก็ ต้องดำเนินการต่อไป สักครู่หนึ่งครับขออภัยนะครับ จบคู่นี้ก็จะพักนิดหนึ่งนะครับให้ฝนหยุดสักครู่หนึ่ง เอามวยก็ดำเนินต่อไปครับในการชกมวยคู่นี้ แต่ช่วงนี้ก็จะพักสักนิดนะพี่น้อง อันตรายครับ เพราะว่าไฟฟ้า เดินสายด้านล่างแต่ว่า มี ไฟรั่วอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถคาดเดาได้นะครับแต่ก็มาตรฐานครับเครื่องเสียงของท่านอาจารย์สมดาวนี่โสภาพิทักษ์กุลนะครับสุวรรณนำโชคมาตรฐานครับ
ครับสวัสดีครับผม ฝนมาพอดี โอ้
เปรียบแล้วไม่ต้องถอยได้ไม่ต้องถอยได้ คนนี้เดียวคนนี้เดียว เปรียบแล้วเปรียบแล้ว เปรียบแล้วเปรียบแล้ว
มือแต่มวยใจตัดเลยนะเด็ก ใจเงี้ยนับเรื่องรถนะแดง แดงเดินเลยแดงเดินเลยแดงเดินเลยไม่ต้องถอยแล้ว
ยกเลิกเลย
ดับไปดับ
นั่งนั่งพี่แป๊บเดียวนะยัน